เทสก่อนส่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่ง แอมป์ ลูกค้าสั่งทำแบบพิเศษนะครับ เอาทรานซิสเตอร์ ห้า ตัว หม้อแปลง หนึ่ง แอมป์ ก็ใช้รีเลย์ในการตัดต่อนะครับ ไม่ให้สวิตช์ร้อนนะครับ จะมา test กับ ห้าร้อย วัตต์ และ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เอาคลิปลง YouTube เท่าไหร่ รีบเร่งงานให้ลูกค้านะ แต่ในเพจจะลงทุกวันครับ มีการเคลื่อนไหวทุกวัน เทสครับ ห้าร้อย วัตต์ไฟต่ำ ไฟสูง หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งแอมป์ก็แรงๆครับ แรงกว่า สิบหก ปุ่ม หม้อตลาดทั่วไปแน่นอนครับ สนใจก็ติดต่อ เฟสบุ๊ค นะครับ หม้อแปลง BT นะครับ ผมจะไม่บอกราคาใน YouTube นะครับ คอมเมนต์ก็จะไม่ตอบนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ติดต่อ เฟสบุ๊ค หรือโทรที่เบอร์เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ